แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตจากประกันสังคม หลังจากที่ครม.เคาะลดเงินสมทบ 6 เดือนสำหรับผู้ที่ส่งเงินสมทบประกันสังคมมาตรา40 ต้องจ่ายเท่าไหร่ หรือลดแล้วต้องเหลือจ่ายเท่าไหร่นะคะ มาดูรายละเอียดกัน และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ จากกรณีที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติไปเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ลดเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 40 อีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ 2565 โดยอนุมัติให้สำนักงานประกันสังคม ลดเงินสมทบเหลือ60%ต่ออีกเป็นระยะเวลา 6 เดือน ตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 2565 นะคะ สำหรับรายละเอียดการจ่ายเงินสมทบล่าสุดมี 3 ทางเลือกสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ดังนี้ ทางเลือกที่ 1 ให้ผู้ประกันตนซึ่งต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุน มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีการประสบอันตราย หรือเจ็บป่วยทุพพลภาพ ตาย จากเดิมจ่ายในอัตรา 70 บาทต่อเดือน จ่ายอัตราใหม่เป็น 42 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 2 ให้ผู้ประกันตนซึ่งจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุน มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ตาย และกรณีชราภาพ จ่ายจากเดิมในอัตรา 100 บาทต่อเดือน จ่ายอัตราใหม่ 60 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 3 ให้ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุน มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ตาย ชราภาพ และกรณีสงเคราะห์บุตร จากเดิมจ่ายในอัตรา 300 บาทต่อเดือน จ่ายอัตราใหม่เป็น 180 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งอัปเดตก่อนหน้านี้นายบุญยงทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมได้เปิดเผยว่า ปรับลดอัตราเงินสมทบต่อเป็นระยะเวลา 6 เดือนในครั้งนี้ จะช่วยให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้รับประโยชน์กว่า 10.57 ล้านคน เกิดเงินหมุนเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจกว่า 1,408.56 ล้านบาท ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตน และเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน และเป็นการสร้างหลักประกันให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 จูงใจให้แรงงานภาคอิสระที่ยังไม่ได้รับความคุ้มครองจากสำนักงานประกันสังคมให้เข้ามาในระบบมากขึ้นนะคะ จึงขอให้ผู้ประกันตนมั่นใจในการดำเนินงานของสำนักงานประกันสังคม ที่พร้อมดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล และนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ที่ให้ความสำคัญในการช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาของผู้ประกันตนให้ตรงจุดและทันท่วงที เนื่องจากปัญหาเรื่องความเป็นอยู่ปากท้องของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน มีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศโดยรวม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1506 ให้บริการไม่เว้นวันหยุดราชการตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะคะ ส่วนสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนมาตรา 40 จะได้รับทั้ง 3 ทางเลือกยังคงเดิม ทั้งนี้กระทรวงแรงงานสำหรับขั้นตอนของกฎกระทรวงดังกล่าวกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคม จะได้เร่งดำเนินการเพื่อให้ประกาศใช้เป็นกฎหมายได้ทันภายในกำหนดนะคะ ขอบคุณที่มาสำนักงานประกันสังคม